แล้วให้ดูชุดพลอยบุษราคัมครับชุดพลอยบุษราคัมนี่ก็สวยนะครับ ชุดนี้ก็เลือกได้นะครับ จะเอาไปทำข้อมือทำสร้อยคอทำแหวนทำต่างหูทำจี้ได้หมดครับ พลอยน้ำใสอย่างนี้ครับ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อันนี้เป็นพลอยเก่า เก่าพลอยออมสินนะครับใช้ไล่ๆกันอย่างนี้ก็ ตอนนี้จะหาพลอยที่เนื้อดีใสแล้วก็สะอาด แล้วออกมาสีเซตเดียวกันในหายากนะครับ ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ของเทียมแล้ว ก็ถ้าเป็นของจริงก็จะหายากแต่นี้เป็นพลอยเก่านะครับพลอยออมสินพลอยเก่า สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับเป็นพลอยที่เรา เก็บเอาไว้แล้วก็ไปเสาะแสวงหามากันนะครับ ก็ตอนนี้ พ่อค้าพลอยก็ขายพลอยหมด พอขายพลอยหมด จะซื้อเข้ามาใหม่ก็ไม่ค่อยมี เมื่อไม่ค่อยมีปั๊บโรงงานที่มีอยู่ก็ต้องค่อยๆหยุด ค่อยๆหยุดเมื่อหยุดไปนานๆก็กินทุนเก่าทุนเก่าก็ไม่ได้มีมากมาย จะกินทุนเก่าหมด จะทำยังไงครับระหว่างที่รอหางาน พลอยที่เก็บเอาไว้พอที่จะเป็นสมบัติเพื่อจะให้ลูกหลาน เพื่อจะไว้ใช้เองหรือจะเป็นที่ระลึกในฐานะที่เป็นผู้ทำพลอยแต่ทนไม่ไหวครับ เพราะว่ามัน งานก็ยังไม่รู้จะไปทำอะไรดีเศรษฐกิจอย่างนี้ ก็เอามาขายเพื่อจะแก้ ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนค่าขนมลูกค่านมลูกค่าเราเรียน นะมันต้องใช้ทุกวันนะครับ วันนี้ก็เลย ให้ดูว่าพลอยเก่าที่ไซส์เสมอกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ยังพอจับจองได้นะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรี